สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง channel นะครับ พบพ้อกันดีๆมื้อนี้ก่อนออกไปทำงาน ก็มีโอกาสมาแวะสวนมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการมาอัป อัปเดตนะครับว่าสวนมะม่วงแก้วขมิ้นตอนนี้หลังจากที่ ผ่านฤดูฝนไปแล้วน้ำท่วมไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสิเริ่มเข้าสู่การ ติดดอกออกผลนะครับว่า ก่อนจะติดดอกนี่จะเป็นยังไงนะครับมะม่วงแก้วขมิ้นที่ปลูกไว้อาจจะลำต้นโตขนาดไหนนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมครับตอนนี้ก็คือแก้วมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับเนาะที่ ผ่านจากน้ำท่วมไปแล้วนะครับ แล้วก็ กำลังเข้าสู่หน้าหนาว เข้าสู่หน้าหนาวก็จะเป็นห่วงของการ ห่วงของการที่จะเตรียม ออกช่อดอกนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ ยังบ่ยังบ่เห็นการออกช่อดอกของต้นให้เห็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาได้มา ในห่วงที่ผ่านไปก็คือลำต้นของมะม่วงนะครับ จะต้นโตมากขึ้นนะครับ พร้อมที่จะ รองรับน้ำหนักของลูกมะม่วงได้ดีนะครับ จากต้นที่เล็กก็จะเหลือต้นนี้ก็ต้นเท่าแขนนะครับเนาะ ต้นเท่าแขนแล้วต้นมะม่วงนะครับ แต่ละต้นก็ได้รับพุ่มที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ได้รับพุ่มที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ เป็นลำต้นที่ใหญ่พร้อมที่จะรองรับลูกมะม่วงที่เขาจะออกมานะครับเนาะ ตอนนี้ยอดของ ต้นมะม่วง แก้วขมิ้นนะครับ ก็จะ เริ่มเป็นยอดที่ นะครับ ยอดที่แก่ นะครับ ก็จะดูที่ตรงปลายดอกนะครับ ว่าเขาจะเตรียมตัวออก ได้หรือยังนะครับ บางต้นก็ยังเป็นยอดอ่อนอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งแตกนะครับ แตกกิ่งก้านออกมานะครับ ก็ นะครับลำต้นใหญ่ครับส่ำแขนเลยครับพร้อมที่จะ พร้อมที่จะรองรับลูกมะม่วงได้ดีนะครับเนาะเมื่อได้รับ ผลมะม่วง นะครับ ก็จะรองรับน้ำหนักของมะม่วงบ่ให้โค่นล้มได้ง่ายครับ ดูดูลำต้นของเขาจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ ต้นมะม่วงก็ความสูงก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ อ่า สองเมตรนะครับ หนึ่งสองเมตรกว่าๆนะครับเนาะทางนี้ครับ มองไปก็ต้นสูงครับลำก็ได้ทรงพุ่มที่ดีนะครับ แล้วก็ บ่สูงมากนะครับบ่สูงมาก ครับมะม่วงก็สดชื่นดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวหน้าแล้งแต่ว่ามะม่วงก็ยังสดชื่นดีนะครับ ตอนนี้ มะม่วงหน้านี้สิ่งที่ สิ่งที่หายไป ก็คือ อ่าแมงแมงสร้างงอบนะครับ แมงสร้างแมลงสร้างนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าหลังจากฤดูฝนไปแล้วจะบ่ค่อยเห็นมารบกวนเท่าใดนะครับ ถือว่าบ่บ่เห็นเลยครับ ก็ทำให้ยอดมะม่วงที่ยอดมะม่วงที่เขา ของต้นเขานี่ อ่าบ่ถูกกัดกินนะครับเนาะอาจจะเป็นเพราะห้วงหลังฤดู ปลายฝนนะครับฤดูนี้จะแมลงจะบ่ค่อยมานะครับก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับส่วน สำหรับ การให้ปุ๋ยให้น้ำในช่วงนี้นะครับก็ ควรจะให้น้อยลงหรือว่าให้งดให้งดไว้ก่อน เพราะว่าช่วงที่มะม่วงหน้ามะม่วงที่ใกล้จะออกดอกนะครับเขา ตามธรรมดาแล้วเพิ่นก็คือให้งดน้ำนะครับเพราะอย่างเพราะว่าเมื่อมะม่วงได้รับน้ำมากเกินไปจากช่อดอกก็จะกลายเป็นยอดอ่อนทันทีนะครับเนาะเพราะฉะนั้น ในห่วงนี้ก็ปล่อยให้เขาออกดอกออกมาให้เห็นก่อนนะครับเนาะการให้น้ำก็ ให้น้อยลงนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้โชว์ ได้ออกดอกนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าให้ตอน น้ำไปหลายๆนะครับเพราะเขาจะออกดอกก็กลายเป็นยอดอ่อนก็ทำให้ผลผลิตของเขาลดลงนะครับอาจจะบ่ได้ผลผลิตนะครับเนาะต้นมะม่วงแก้วขมิ้นของผมนี่ก็อาจจะต้น อาจจะเล็กกว่า สวนที่เขามี ต้นทุนสูงที่มีระบบน้ำที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการนำ สวนมะม่วงนะครับที่มีต้นทุนต่ำแล้วก็การปลูกแบบเลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่ ว่าเราเริ่มปลูกแบบบ่มีระบบน้ำแล้วก็เริ่มปลูกแบบ ดูแลแบบพื้นบ้านนะครับแบบจากสวนไร่นา นะครับจนกว่าจะปรับปรุงให้เป็นสวนมะม่วงที่มีระบบดีขึ้น นะครับเนาะก็ถือว่า นำมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะหากว่า พ่อแม่พี่น้องหากว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับเดี๋ยวบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับจะนำ คลิปดีๆแล้วก็การอัปเดตสวนมะม่วงแก้วขมิ้นที่ผมปลูกไว้นี่นะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องในครั้งต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ขอมาให้ผมอัปเดตสวนมะม่วงให้เบิ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปของผมในมื้อนี้ทุกท่านทุกคน ครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ